สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกอีกครั้งนะคะ คือถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพความงามเนี่ยคำว่าคอลลาเจนนี่เราได้ยินกันบ่อยมากจริง ๆนะคะ เหมือนเป็นคำฮิตติดปากไปแล้ว
ใช่ครับ ได้ยินบ่อยมากจริง
หลายคนก็จะนึกถึงเรื่องผิวเรื่องความสวยความงามเป็นหลักเลย แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้น วันนี้เราเลยจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยค่ะ เพราะเรามีข้อมูลน่าสนใจจากเอกสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ชื่อคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ที่เขาลงรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์ไว้เยอะทีเดียว
ๆ ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะคอลลาเจนเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องผิวสวยอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นโปรตีนโครงสร้างหลักเลย มีเยอะที่สุดในร่างกายเรา
เยอะที่สุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นึกภาพเหมือนเป็นโครงสร้างตึกก็ได้ครับ มันค้ำจุนกับทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ผิวหนัง ผม เล็บ ไปจนถึงกระดูก ข้อต่อ เส้นเอ็น หลอดเลือด คือ การเข้าใจเรื่องนี้มันเลยสำคัญมากๆ เป็นพื้นฐานการดูแลสุขภาพเลยก็ว่าได้ครับ
งั้นวันนี้เป้าหมายเราก็คือมาลองสกัดเอาข้อมูลสำคัญสำคัญจากเอกสารที่เรามีกันเนี่ยแหละค่ะ มาดูกันว่าวิทยาศาสตร์เบื้องหลังคอลลาเจน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับส่วนผสมในเนี้ย มันบอกอะไรเราบ้าง อะไรที่เราควรรู้จริง ๆ เพื่อให้เข้าใจการทำงานประโยชน์แล้วก็เอ่อความพิเศษของมันนะคะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอาภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยค่ะ คอลลาเจนที่เราพูดพูดกันเนี่ยจริง ๆ แล้ว หน้าตาโครงสร้างการทำงานของมันเป็นยังไงคะ
ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเราสร้างตึกเลย คอลลาเจนมันก็เหมือนโครงเหล็กเสริมข้างใน เริ่มจากหน่วยเล็กสุดเลยคือกรดอะมิโน สาม ตัวเด่นๆนะครับ มีไกลซีน โพรลีน และก็ตัวพิเศษที่สร้างจากโพรลีนอีกที คือไฮดรอกซีโพรลีน
อ๋อสามตัวนี้
ครับสามตัวนี้มันจะมาเรียงต่อกันเป็นสายยาวๆ เราเรียกว่าสายโพลีเปปไทด์หรือสายอัลฟา
เหมือนเป็นเส้นใยบางๆ เส้นหนึ่ง
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แต่ความพิเศษคือ ธรรมชาติจะเอาสามสายบางๆ เนี่ยมาพันบิดเป็นเกลียวเข้าด้วยกัน
พันกันสามสายเลย
ใช่ครับ เป็นเกลียวสามสายหรือ Triple Helix ซึ่งโครงสร้างแบบนี้มันแข็งแรงมาก เหมือนเราเอาด้ายสามเส้นมาพันเป็นเชือกเส้นเดียวนะครับ มันจะทนแรงดึงได้ดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงทนทานโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วเกลียวสามสายนี้ก็จะรวมตัวกันเป็นมัดใหญ่ขึ้นไปอีก เป็นเส้นใยคอลลาเจนหรือคอลลาเจนไฟเบอร์ที่เราเจอในเนื้อเยื่อต่างๆ ทีนี้ร่างกายเราก็ฉลาดนะครับ คือมีคอลลาเจนหลายชนิดเลย แต่ละชนิดก็ปรับให้เหมาะกับหน้าที่ต่างกันไป ที่เจอบ่อยๆ ก็เช่น ชนิดที่ หนึ่ง ครับ อันนี้เยอะสุดเลย พบมากในผิวหนังทำให้ผิวเราแน่น ๆ กระชับ แล้วก็เจอในเส้นเอ็นกระดูกด้วย
ค่ะ
ชนิดที่ สอง อันนี้จะเด่นในพวกกระดูกอ่อนตามข้อต่อต่างๆ ทำหน้าที่เหมือนเบาะรองรับแรงกระแทก
อ๋อ ที่ข้อต่อ
ครับผม แล้วก็ชนิดที่ สาม อันนี้มักจะอยู่คู่กับชนิดที่ หนึ่ง ในผิวหนัง แล้วก็สำคัญกับความยืดหยุ่นของพวกหลอดเลือดด้วยครับ
โห ฟังดูแล้ว ความสำคัญนี่กระจายไปทั่วตัวเลยนะคะ อย่างในข้อมูลที่อ่านมาเนี่ย บอกว่าผิวหนังเรามีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ครับ เยอะมาก
พอนึกภาพว่า พออายุมากขึ้น คอลลาเจนลดลง ริ้วรอยก็มา มันก็สมเหตุสมผลเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ และประเด็นคือกระบวนการสร้างคอลลาเจนใหม่ในร่างกายเราเนี่ย มันเริ่มช้าลงตามธรรมชาตินะครับ ตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีเองนะ
ยี่สิบห้า เองเหรอคะ ไวจัง
ใช่ครับ และนี่ยังไม่นับปัจจัยภายนอกที่เราเจอทุกวันอีกนะ แสงแดด มลภาวะ ความเครียด หรือแม้แต่อาหารที่เรากินเข้าไป พวกนี้มันเร่งให้คอลลาเจนเดิมมันสลายตัวเร็วขึ้นไปอีก ร่างกายเลยเหมือนต้องคอยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงสนใจหาอะไรมาช่วยเสริม หรือกระตุ้นคอลลาเจนกันเยอะมาก
เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าเราโฟกัสที่ผิวหนังอย่างเดียวล่ะคะ คอลลาเจนทำงานร่วมกับอะไรอีกบ้างคะ ถึงทำให้ผิวเราดูดี ดูสุขภาพดี
ครับ ในชั้นหนังแท้หรือ dermis เนี่ยคอลลาเจนไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ เขามีคู่หูสำคัญอยู่ อย่างแรกคืออิลาสติน ตัวนี้ให้ความยืดหยุ่นเหมือนสปริงเลย ดึงแล้วเด้งกลับ
ค่ะ อิลาสติน
อีกตัวคือกรดไฮยาลูโรนิก หรือที่เรียกสั้นๆว่าไฮยา ตัวเนี้ยเก่งเรื่องอุ้มน้ำทำให้ผิวเราชุ่มชื้น อิ่มฟู
อ๋อ ไฮยาที่ฮิตๆกันนี่เอง
ใช่ครับ สามตัวนี้คอลลาเจน อิลาสติน ไฮยาทำงานประสานกันเป็นเครือข่ายเลยครับทำให้ผิวเราทั้งแข็งแรง ยืดหยุ่น และก็ชุ่มชื้น ดูสุขภาพดี
พอพูดถึงเรื่องการเสริมคอลลาเจน ในเอกสารข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นคำว่าคอลลาเจนเปปไทด์มากเลยค่ะ มันต่างจากคอลลาเจนโมเลกุลใหญ่ๆ ที่เราคุยกันตอนแรกยังไงคะ อันนี้น่าจะสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ จุดต่างหลักๆ เลยคือขนาดครับ คอลลาเจนโมเลกุลใหญ่ๆ ตามธรรมชาติเนี่ย ร่างกายเราจะดูดซึมไปใช้ได้ค่อนข้างยาก เหมือนเรากินสเต็กชิ้นใหญ่ๆ ร่างกายก็ต้องใช้เวลาย่อยนานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องย่อยก่อน
คอลลาเจนเพปไทด์เนี่ย คือคอลลาเจนที่เขาเอาไปผ่านกระบวนการย่อยด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์แล้วครับทำให้มันมีขนาดเล็กลงมากๆ
แล้วต้องเล็กขนาดไหนคะ ถึงจะเรียกว่าดีหรือดูดซึมง่าย
ข้อมูลในเอกสารนี้ระบุค่อนข้างชัดเลยครับว่า กลุ่มที่เรียกว่าคอลลาเจนโอลิโกเปปไทด์ คือมีขนาดโมเลกุลเล็กกว่า พัน ดาลตัน
เล็กกว่า หนึ่งพัน
ใช่ครับ ขนาดนี้แหละครับที่ถือว่าดูดซึมได้ดีและมีประสิทธิภาพสูง คือมันเหมือนเราส่งข้อความสั้นๆ ที่ตรงเป้าหมายไปยังเซลล์ แทนที่จะส่งจดหมายยาวๆ หรือหนังสือเล่มหนา ที่เซลล์อาจจะต้องใช้เวลาอ่าน หรืออาจจะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนย่อยมาให้พร้อมใช้งานเลย งั้นเรามาเจาะลึกที่ส่วนผสมหลักของคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ตามเอกสารนี้ก็เลยดีกว่านะคะ เห็นว่ามี สาม ตัวหลักๆ คือคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาทะเล เพปไทด์จากถั่วเหลือง แล้วก็สารสกัดจากดอกเก๊กฮวย แต่ละตัวนี่มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
น่าสนใจมากครับทั้ง สาม ตัวเลย มาดูทีละส่วนนะครับ ตัวแรก คอลลาเจนโอลิโกเปปไทด์จากปลาทะเล อันนี้แหล่งที่มาเขาก็น่าสนใจนะ เขาเลือกใช้ปลาคอสธรรมชาติจากแถบมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือเลย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดปลอดมลพิษ
โห ไปไกลถึงแปซิฟิกเหนือเลย
ครับ คือแล้วที่สำคัญคือเป็นโอลิโกเปปไทด์คือขนาดเล็กกว่า พัน ดาลตัน อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย แล้วพอไปดูองค์ประกอบกรดอะมิโนนะครับ พบว่ามีไกลซีน โพรลีน และก็ไฮดรอกซีโพรลีนในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งกรดอะมิโน สาม ตัวนี้แหละครับ คือวัตถุดิบหลักที่ร่างกายเอาไปใช้สร้างคอลลาเจนโดยตรงเลย เหมือนเราส่งอิฐหินปูนที่ถูกต้องตรงสเปคไปให้ช่างก่อสร้างเลยครับ
อ๋อ คือเน้นวัตถุดิบตั้งต้นที่ตรงเป๊ะเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวที่ สอง เพปไทด์จากถั่วเหลือง อันนี้ก็มาจากถั่วเหลืองที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมหรือ non-จี เอ็ม โอ นะครับ ก็ผ่านการย่อยให้เป็นเพปไทด์เหมือนกัน แต่ขนาดอาจจะใหญ่กว่าตัวแรกนิดหน่อยคือต่ำกว่า ห้าพัน ดาลตัน
ค่ะ
ตัวนี้จะมีกรดอะมิโนสำคัญหลายตัว โดยเฉพาะกรดกลูตามิกกับกรดแอสพาร์ติก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นบทบาทของมันตอนพูดถึงการทำงานร่วมกันครับ
แล้วเทคโนโลยีที่เขาใช้ย่อยให้เป็นเพปไทด์นี่สำคัญไหมคะ เห็นในเอกสารก็พูดถึงอยู่
สำคัญครับ เอกสารเขาเน้นเลยว่าใช้การย่อยด้วยเอนไซม์ชีวภาพ Bioenzymatic Hydrolysis ข้อดีของวิธีนี้คือมันเหมือนเราใช้กรรไกรทางชีวภาพที่ตัดได้แม่นยำมากๆครับ มันจำเพาะเจาะจงทำให้ได้เปปไทด์ขนาดเล็กที่สม่ำเสมอ ควบคุมกระบวนการได้ดีกว่า
ดีกว่ายังไงคะ
ดีกว่าการใช้สารเคมีแรงๆ หรือความร้อนสูงๆ ในการย่อย ซึ่งพวกนั้นอาจจะควบคุมได้ยากกว่า แล้วก็อาจจะทำให้เกิดผลพลอยได้อื่น ๆ ที่เราไม่ต้องการ หรืออาจจะทำลายกรดอะมิโนบางตัวไปได้ครับ การใช้เอนไซม์เลยถือว่าเอ่อค่อนข้างเหนือกว่าในแง่ความแม่นยำและคุณภาพของเปปไทด์ที่ได้
ดูใส่ใจในรายละเอียดการผลิตมาก ๆ เลยนะคะ แล้วตัวสุดท้ายล่ะคะ ดอกเก๊กฮวย อันนี้ดูเป็นส่วนผสมจากพืชตัวเดียวในสูตรนี้เลย มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ตัวนี้เป็นเหมือนเออความภูมิใจของเขาเลยนะครับ มาจากศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์หรือ เอ บี อาร์ ซี ที่เมืองอู่ซี ประเทศจีน
อ๋อ มีศูนย์วิจัยเองเลย
ครับ จุดเด่นคือเขาปลูกในฟาร์มออร์แกนิก มีการตรวจสอบย้อนกลับได้ถึง เก้า ขั้นตอนเลยนะครับ แล้วก็เป็นดอกเก๊กฮวยสายพันธุ์แรกของโลกด้วยที่เขาถอดรหัสพันธุกรรมได้ทั้งหมดวิทยาศาสตร์เข้าใจศักยภาพของพืชชนิดนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นมากๆเลย นำไปสู่การสกัดสารสำคัญที่มีประโยชน์ได้ตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากขึ้น บทบาทหลักๆ ของมันในสูตรนี้คือการปกป้องผิวครับ เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกัน
ฟังดูทั้งแหล่งที่มากระบวนการผลิต แล้วก็การวิจัยเบื้องหลังนี้จริงจังมาก ๆ เลยนะคะ แล้วทีนี้พอจะมีข้อมูลวิทยาศาสตร์มายืนยันประสิทธิภาพของส่วนผสมทั้ง สาม ตัวนี้ไหมคะว่ามันทำงานได้จริงตามที่เขาตั้งใจไว้หรือเปล่า
ครับ ในเอกสารให้ข้อมูลส่วนนี้ไว้ค่อนข้างละเอียดเลยครับ เขาบอกว่ากว่าจะได้มาเป็นสูตรนี้เนี่ยผ่านการคัดกรอง ทดสอบมาเยอะมาก หลายขั้นตอนเลย ตั้งแต่ในหลอดทดลองหรือ in vitro
ค่ะ
ในสัตว์ทดลองหรือ preclinical ไปจนถึงการศึกษาในคนจริง ๆ หรือ clinical studies เลยครับ ผลการศึกษาเบื้องต้นในห้องทดลองหรือ in vitro preclinical เนี่ย เขาพบว่าส่วนผสมแบบรวมๆกันมันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดี แล้วก็น่าสนใจตรงที่มันมีผลไปยับยั้งเอนไซม์ชื่อไทโรซิเนสได้ด้วย
ไทโรซิเนสคือตัวไหนคะ
เป็นเอนไซม์หลักเลยครับ ที่กระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินในผิวเรา พอยับยั้งตัวนี้ได้ ก็อาจจะช่วยให้ผิวเราดูสว่างขึ้น หรือจุดด่างดำลดลงได้
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องความกระจ่างใส ลดจุดด่างดำนี่เอง
ใช่ครับ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่อ้างอิงไว้พบว่าเปปไทด์คู่ คือจากปลาและถั่วเหลืองเนี่ย สามารถกระตุ้นเซลล์ผิวหนังของมนุษย์ให้สร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นได้จริง และยังช่วยปกป้องโครงสร้างคอลลาเจนจำลองในห้องทดลอง ไม่ให้มันเสียสภาพ หรือเอ่อเสียหายจากรังสี ยู วี เอ ด้วยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ยังมีการศึกษาในสัตว์ทดลองที่ชี้ว่าเปปไทด์คู่นี้ช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติในร่างกาย เช่น เอส โอ ดี จี เอช พี เอ็กซ์ แล้วก็ไปลดสารที่บ่งชี้ถึงความเสียหายของเซลล์อย่าง เอ็ม ดี เอ หรือโปรตีนคาร์โบนิลได้ด้วยครับ
โห ฟังดูมีสัญญาณที่ดีตั้งแต่ในห้องแลบเลยนะคะ แล้วผลการศึกษาในคนจริง ๆ ล่ะคะ อันนี้น่าจะเห็นภาพชัดเจนที่สุดว่าใช้แล้วเป็นยังไง
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก เขามีการศึกษาทางคลินิกในมนุษย์สองชิ้นที่น่าสนใจมากๆครับทำในกลุ่มผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องฝ้า
อ๋อ เน้นเรื่องฝ้าเลย
ครับ การศึกษาแรกเนี่ยให้ผู้หญิง หกสิบสอง คนรับประทานส่วนผสมนี้เข้าไปเป็นเวลา หกสิบ วัน ผลปรากฏว่า พบว่าระดับความรุนแรงของฝ้าลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ถึง หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะคะ
เยอะครับ แล้วก็ผิวมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นด้วยประมาณ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม ดีจังค่ะ
ส่วนการศึกษาที่ สอง อันนี้ยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก เพราะเป็นการศึกษาแบบสุ่ม ปกปิด สอง ทาง และก็มีกลุ่มควบคุมที่ได้รับยาหลอก หรือที่เรียกว่า อาร์ ซี ที Double Blind Placebo Controlled ซึ่งถือเป็นมาตรฐานทองคำเลยของการวิจัยทางคลินิก
ใช่ค่ะ ใช่ แบบนี้จะน่าเชื่อถือมาก
ครับ ทำในผู้หญิง หกสิบสอง คนที่เป็นฝ้าเหมือนกัน ใช้เวลา หกสิบ วันเท่ากัน ผลพบว่ากลุ่มที่ได้รับส่วนผสมจริง ๆ เนี่ย มีปริมาณเม็ดสีเมลานินลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ความกระจ่างใสของผิวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอกอย่างชัดเจนครับ
โห ผลลัพธ์จากคนจริง ๆ นี่ชัดเจนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะการลดลงของฝ้า แล้วก็ความกระจ่างใสที่เพิ่มขึ้นในการศึกษาแบบ อาร์ ซี ที ด้วย แสดงว่าส่วนผสมเหล่านี้มันทำงานร่วมกันได้ดีจริง ๆ สินะคะ และพอจะสรุปกลไกการทำงานร่วมกัน หรือที่เรียกว่า synergy ของทั้ง สาม ตัวนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่ามันช่วยเสริมกันยังไง
ได้ครับ จากข้อมูลทั้งหมดแนกเราพอจะสรุปกลไกการทำงานร่วมกันของมันได้เป็น สาม ส่วนหลักๆ ครับ เหมือนเป็นทีมเวิร์กที่แบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลย หนึ่ง. คือฟื้นฟู Restore อันนี้เป็นหน้าที่หลักของคอลลาเจนโอลิโกเปปไทด์จากปลาเลยครับ คือการส่งวัตถุดิบสำคัญพวกกรดอะมิโนจำเพาะต่างๆ เข้าไปให้เซลล์ผิวหรือไฟเบอร์บลาสเนี่ย เอาไปใช้สร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็กรดไฮยาลูโรนิก เหมือนเราเติมเสบียงเติมวัตถุดิบให้โรงงานสร้างผิวโดยตรงเลย
ค่ะ เติมของเข้าไป
สอง. คือกระตุ้น stimulate อันนี้เป็นบทบาทของเปปไทด์จากถั่วเหลืองครับ คือมันทำหน้าที่เหมือนส่งสัญญาณไปกระตุ้นกลไกการป้องกัน แล้วก็การซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติของผิวเรา ช่วยลดความเสียหาย แล้วก็สนับสนุนให้เซลล์มันฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น เหมือนมีผู้จัดการคอยกระตุ้นให้พนักงานในโรงงานทำงานซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อ๋อ กระตุ้นให้ซ่อมตัวเอง
ครับและ สาม คือปกป้อง protect อันนี้คือหน้าที่เด่นของสารสกัดจากดอกเก๊กฮวยเลยครับ ช่วยปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะผลกระทบจากรังสี ยู วี จากภายใน แล้วก็ส่งเสริมระบบต้านอนุมูลอิสระของร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้น เหมือนมีหน่วยรักษาความปลอดภัยคอยป้องกันภัยต่างๆ ไม่ให้มาทำลายโรงงานผิวนะครับ
ฟื้นฟู กระตุ้น ปกป้อง เป็น สาม แกนหลักที่ทำงานประสานกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ ทีนี้ในเอกสารเขามีการเปรียบเทียบคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ตัวนี้กับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอื่น ๆ ในกลุ่มเดียวกันด้วย เหมือนเพื่อให้เห็นภาพรวมอะค่ะ อยากจะทราบว่าจุดเน้นหรือความแตกต่างที่สำคัญมันคืออะไรบ้างคะ
ใช่ครับ เขาเปรียบเทียบไว้เพื่อให้เห็นว่าแต่ละตัวมีจุดเด่นหรือเน้นในแง่มุมไหนต่างกันไป ตามข้อมูลในเอกสารนะครับ เขาแบ่งเป็นกลุ่มๆประมาณนี้ครับ ตัวคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ที่เราคุยกันอยู่นี่ จุดเด่นคือการเป็นแหล่งวัตถุดิบโดยตรง คือให้กรดอะมิโนสำหรับสร้างคอลลาเจนเลย แล้วก็จากผลการศึกษาที่เห็น ก็จะเน้นที่การช่วยให้ฝ้าดูจางลง ช่วยเรื่องความยืดหยุ่น แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ เน้นให้วัตถุดิบลดฝ้าเพิ่มความยืดหยุ่น
ครับ ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่ม phyto infuse หรือ phytoceramide กลุ่มนี้จะเน้นไปที่การกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนและเซราไมด์เองมากขึ้น คือไม่ได้ให้วัตถุดิบตรงๆ แต่ไปกระตุ้นการสร้าง แล้วก็จะเด่นเรื่องการเพิ่มและกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว รวมถึงต้านอนุมูลอิสระด้วย
อ๋อ กลุ่มนี้เน้นกระตุ้นกับความชุ่มชื่น
ใช่ครับ แล้วก็จะมีกลุ่มคือกลุ่มสารอาหารเพื่อผิวผมเล็บ อันนี้จะให้การดูแลที่เอ่อกว้างกว่า คือส่งเสริมการสร้างโครงสร้างโดยรวม ทั้งคอลลาเจนและอิลาสติน แล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับทั้งผิวผมแล้วก็เล็บไปพร้อม ๆ กันครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นเครื่องมือคนละชิ้นในกล่องเครื่องมือดูแลผิว ซึ่งเราก็อาจจะเลือกใช้ตามปัญหาหรือเป้าหมายที่ต่างกันไปนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ การเข้าใจจุดเด่นและกลไกของแต่ละอย่าง ก็จะทำให้เราเลือกใช้ได้ตรงจุดมากขึ้นครับ
วันนี้เราได้คุยกันเจาะลึกเรื่องคอลลาเจนกันแบบถึงแก่นเลยนะคะ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน ความสำคัญกับร่างกายโดยเฉพาะกับผิวหนัง แล้วก็ได้เข้าใจความแตกต่างที่สำคัญมากๆของคอลลาเจนเปปไทด์ที่มันดูดซึมง่ายกว่า แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือได้เห็นส่วนผสม กลไกการทำงานแบบเสริมฤทธิ์กัน ทั้งฟื้นฟู กระตุ้น แล้วก็ปกป้อง รวมถึงข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเบื้องหลังคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ที่มาจากเอกสารชุดนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ การได้เห็นรายละเอียดลึกๆ แบบนี้ ทั้งแหล่งที่มาของส่วนผสมแต่ละตัว เทคโนโลยีการผลิต แล้วก็โดยเฉพาะงานวิจัยต่างๆ ที่เขานำมาสนับสนุน ตั้งแต่ระดับเซลล์ในห้องทดลอง ไปจนถึงการทดลองในคนจริง ๆ เนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้อย่างมีหลักการมากขึ้นนะครับ คือไม่ใช่แค่เชื่อตามคำโฆษณาอย่างเดียว แต่เราเห็นถึงข้อมูลเบื้องหลังที่มันจับต้องได้
จริงค่ะ ซึ่งพอเราเข้าใจกลไกการทำงานจากภายในแบบนี้แล้ว มันก็อดชวนให้คิดต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า ในเมื่อวิทยาศาสตร์สมัยนี้สามารถระบุส่วนผสมที่ทำงานจากภายในได้อย่างเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย อนาคตของการดูแลสุขภาพและความงาม มันอาจจะมุ่งเน้นไปที่การผสมผสานกันมากขึ้นหรือเปล่า ระหว่างศาสตร์ด้านโภชนาการกับการดูแลภายนอก ที่แบบว่าแยกกันไม่ออกเลย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน แล้วก็ตรงจุดกับความต้องการของแต่ละคนจริง ๆ อืม เป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อไปมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมสำรวจข้อมูลเชิงลึกเรื่องคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ด้วยกันในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยเจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ